โลโล check one two two test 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 หนึ่งสองสามสี่
ทักทาย
สวัสดี สวัสดีชาวบ้านบ้านหนองหินนะคะ และนี่คือเสียงประกาศจาก แม่ไม่เคยให้ทำป๊าป๊ามาม่าไม่เคยให้หนูทำ เอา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 
มึง
แบบใด
มึงคือได้กินก้อนกูอะ พอแล้วลูก
ว่าบ่เป็นนี่ตัดลงบ่ได้เด้
ละกะโหลละกะโหลละกะโหลโหลโหล และนี่นะคะถ่ายจากมุมหน้าบ้านจ้ะ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่ในรายการเมลตวิษาพาไปฮ่อนค่ะเมื่อนี้สิพาพี่น้องไปฮ่อนไซกะ ต้องติดตามนะคะ ก่อนสิไปเฮ็ดอีหยังกับบรูล่ะ ต้องกินข้าวก่อนนะคะเพราะหิวข้าวแห้งตื่นมาตั้งแต่ตีห้า บ่ทันได้กินอีหยังเลย ตอนนี้ ขออนุญาตกินข้าวก่อนนะคะ
ใส่ก๋วยเตี๋ยวแต่เช้าเลยบ่
ใส่ก๋วยเตี๋ยวแห้งๆกันนะ มีเมนูอะไรนำเสนอคะมื้อนี้
มีก๋วยเตี๋ยวมีอาหารตามสั่งก็มีส้มตำ
วันนี้เด้ก๋วยเตี๋ยวความ
นี่ค่ะ
แม่เริ่มงงละ
หนูเอ
ลมละลายมา
เด็กห
า
หลาย
น่อยพวกนี้มันอะไรวะวะ
บ่บ่งงดอกแม่หูอยู่
แน่
รู้อยู่ไม่งงหรอก
แม่เขาเป๊ะอยู่แล้ว
ที่สุด พวกว่าเปก็คือไปนั่งค่ะ <laughs> ไปนั่งถ่า เอา
เคยเคยเห็นหน้าบ่คะ
ฉันไม่เคยตำส้มตำหมามีไม่เคยให้ทำเลย ที่บ้านไม่เคยทำ
หมามีว่าซั่น
อุ้ย
ใส่น้ำหอยดองด้วย
ใส่แล้วเหรอ
อุ้ยมีหอยดองด้วย
ใช่ นี่
และนี่คือ
น้ำหอยดองก็มี
ผงสวรรค์ ผงนัว เอาอีกบ่นี่
ใส่อีก
เอาอีกบ่นี่
ใส่อีก
อีกบ่นี่
อีก
ผงนัว
อีกบ่นี่
พอแล้วค่ะ
นัวผง
และ จะให้ความรู้อีกหนึ่งอย่างก็คือผงชูรสไม่ทำให้ผมร่วงนะคะ คุณสามารถทานได้เลย เต็มที่เท่าที่คุณอยากทานเบาแห้ง
ปลาแดกเด้
ปลาร้าล่ะปลาร้าใส่
ไหลน้ำลายสิฟง อ๋อ ลืม signature
ไม่ใส่ไม่ใช่ตำบักหุ่งนะ
ขอ ก็ต้องตำ
มันบ่มีเพียงย่อนใส่เด้ ลองเอาเด้อ
ตำแบบแตงโมจังเวอร์ไหม ว่าล่ะ โอ้ย นี่ว่าเป็นพับซื้อได้นี่ครกเนี่ยเอ้ยสากเนี่ย ประเดิมด้วยน้องเมลตวิษา
ช่วงบ่ายพุ่น แขกคนจังสิเขานี่เขาจะมากินเขาวซื่อๆส้มตำช่วงเที่ยงช่วงบ่าย
อือหือ อือหือ ชอบปลาแดกมาก ปลาแดกซิลิคอนมัน
บ่ละ
ไม่
ไม่ค่อยทำเอานี่เอาเป็นรูปวงกลมซะ
ให้มันได้บ่สบายนะให้ได้นอนกันนะ
ทำเทปอีกสี่ชั่วโมง
แล้วขอเสียหลังไม่ใช่อะไร
แบบว่า ไม่ก็ถ่ายไปเรื่อยทีเนี้ยถ่ายโหลดถ่ายโหลดถ่ายโห ถ่ายโหลดยี่สิบสี่ชั่วโมงก็คือให้เห็นตั้งแต่เช้าออก
นี่ค่ะ มันต้องคุยแบบ คุย
ซิมก่อนดีบ่
นี่ นี่ค่ะ อืม อืม
มันติดฟังทางกาฬสินธุ์
ซื่อๆอุ้ยอินดี้สุดๆคุยโทรศัพท์แบบตัวมัม
ตัวแม่ ตัวแม่เนาะ เมื่อกี้มากับแบบว่า
เมื่อกี้มาแบบว่าอืมเซ็กซี่เวอร์
โชว์โชว์เนินอกเบา
แต่ตอนอยู่โฮมไปยังก็บอกด้วย
อารมณ์เดียว แม่เขาว่าเราอยู่โฮมค่ะ อ๋อ
ๆจบ
ระวังเป็นใคร
สตาร์ทรถยังบุติดอยู่
จักบาทก่อนค่ะแม่
สองร้อยสี่สิบห้า
สองร้อยสี่สิบห้าบาทป้า
จ้ะ
ดได้บักหลาย
ได้บักหลายร่วมเบียร์
นี่บักเหมาพอ
ว้าย
นี่บักเหมาพร้อมของแถม
เออบักเหมาพอ
ตัดออก ก๋วยเตี๋ยวเนื้อแห้งหนูบ่ต้องอันนี้เลย
ของแถมนะจ้าบักเมา
โทษนะคะ ของแถมก็คือบักเหมาได้ของกินเยอะมาก
ของแถมบักเมา
ในงบสองร้อยสี่สิบห้าบาทลด
จ้า
นี่ค่ะแม่ ขอบคุณนะคะ
จ้า
แม่แม่ซื้ออีหยังก่อ
แม่ยุ
แม่ยุ แม่ยุแม่ฝากร้านนะจังหน่อยนะคะ
แมน
ฝากร้านหน่อยได้ไหมร้านส้มตำอาหารตามสั่งแอนก๋วยเตี๋ยวอาหารตามสั่งส้มตำแอนก๋วยเตี๋ยวค่ะร้านแม่ยุที่บ้าน
เออเออแม่ยุ บ้านหนองหิน
หนองหินอยู่ไสค่ะแม่
บ้านหนองหินอยู่ใส่คะนี่ก็อยู่บ้านหนองหินเนี่ยอยู่ใส่อะ
<laughs> พ่อแม่ จังหวัดอีหยังอำเภออีหยังกระบอกพี่น้องตัว
อาจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะอำเภอเมือง
อ่า
จังหวัดร้อยเอ็ด
ตาม
ตำบลหนองแวง
ค่ะตามมาได้นะคะแสบแห้งค่ะแม่ยุอารมณ์ดีมาก <laughs> เมาหมอยจอยเวอร์
เอาเห็นเด็กๆคนสวยเนาะเห็นเด็กๆคนสวยก็
เนื้อขอบคุณค่ะแม่ขอบคุณค่ะ
ทำอย่างนี้แหละเอามาอุดหนุนแม่ใหม่นะ
ได้ค่ะแม่มีโอกาสมาอีกค่ะแม่ขอบคุณค่ะ
จ้า จ้า
ป้าบานีเฮาไปต่อค่ะทาดาแดมฮัลโหลตอนนี้นะคะกลับมาหอดแล้ว กลับบ้านดาราชายท่านหนึ่ง <laughs> แห่งเมืองร้อยเอ็ดนะคะนี่งงมันบลาว่าผู้ใดผู้ใดผู้ใดนี่มันนี่ได้ไหมนี่นะคะบ้านดาราชายที่มีชื่อว่าป๋าคำตันนะคะดาราฮอลลีวูด <laughs> เดี๋ยวเขาเข้าไปหาป้ากันป้าเฮ็ดยัง
เอาเลยค่ะนุ่งไปกินก๋วยเตี๋ยวมา
<laughs> ตื่นเต้นเจอดาราชายพ่อสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เอาเอาเอา
เฮ็ดอีหยังอยู่เนาะค่ะพ่อ
เอามาอย่างเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวก็เด้อเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อพ่อประกาศประชาสัมพันธ์ก่อน
โอเคค่ะพ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวถามพ่อก่อนเดี๋ยวพ่อประชาสัมพันธ์แป๊บนึง
<laughs> ได้ค่ะโอเคค่ะ
โอเคครับทางทางข้างนอกก็ได้เด้อ
อยากเป็นแฟน แล้วเหรอวะคะพ่อ
แล้วล่ะมาจังได
อยากลองประกาศใส่บักท่อละโขงเบิ่งว่าสิเสียงดีปานใด
เอ้า
<laughs> ได้บ่คะพ่อ
มันแม่นบ่ล่ะอย่าบอกไปทั่วไปทีบเด้อเดี๋ยวไทบ้านเขาสิ
โอ้
ไทบ้านเขาสิตื่นมาบ่ไหวเด้
<laughs> บ่มีค่ะหนูสิร้องเพลงให้ไทบ้าน
เออ
บ้านหยังค่ะบ้านหนองหิน
บ้านหนองหินบ้านหนองหิน
หนองหิน แม่ค่ะสิร้องเพลงให้ไทบ้านหนองหินฟัง
บ้าน หนองหินหมู่ที่สิบเอ็ด
ทดสอบว่าบักท่อละโขงพ่อสิเสียงดีปานใดน่ะนะ ขออนุญาตด้วยค่ะพ่อ
แม่น
โลโล check one two two test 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 หนึ่งสองสามสี่
ทักทาย
สวัสดี สวัสดีชาวบ้านบ้านหนองหินนะคะ และนี่คือเสียงประกาศจาก ลูก หลานผู้ใหญ่บ้าน นะคะ แล้ววันนี้ขออนุญาตร้องเพลงให้พี่น้องบ้านหนองหินได้ฟังสักหนึ่งผลงานเพลง แบบ enjoy enjoy ขอให้พี่น้องมีความสุขกับเสียงเพลงที่จะได้ยินต่อไปนี้ค่ะ ห้าหกเจ็ดแปดฮอนโนฮอนโนฮอนลาฮอนผู้ใดง่วงแล้วในฟังเมื่อไปฮอนโนฮอนโนฮอนลาฮอนผู้ใดมันน่ะให้เศร้าฮอนโนฮอนโนฮอนลาฮอนผู้ใดเศร้าเมื่อยมันเฮาเพลงซาก็ฮอนได้คือเก่าหมอลำก็แฮงม่วนกว่าเก่านี่แหละหมู่เฮา ใส่ซ่านพันหลอก ให้บากเลยสิงง อ่ะตอนนี้ อยู่กับแม่แม่นะคะแม่แม่กินข้าว กินข้าวกับอีหยังเนาะค่ะแม่
ลาบงัวจ้า
ป๊าดก็ได้กินลาบงัวแถวว่า
แซ่บแซ่บแซ่บน้ำกันค่ะ
กินแซ่บๆนะ
แซ่บพี่น้องมื้อนี้มาเด้อ
ปลาแดกก็จะเป็น
อืมกินข้าวกะลาบงัวแซ่บๆจ้า
น่ะกินกับกระเทียมเนาะ
อืมอื ม
โอ
ค่ะ
้
จังซี่ล่ะบ่ได้เฮ็ดคลิปเรียวนะ
เนี่ย
โอซาวา
เพิ่น โชคดีลูกๆจังมาไทย
คือบ่เฮ็ดเอาเงิน คือบ่เฮ็ดเอาเงินนำเพิ่นนะแม่
อืม บ่ได้เฮ็ดเวียกดอกเฮ็ดคลิปเรียวก็สิไปทาตะแป้งลำให้หมู่ฟังอยู่
พ่อกำลังสิ พาลงถงลงถา
ลงทงลงทาไถหน้าหดหอก
พ่อพ่อหนูไปไถนาวะ
แม่นพาไปไถหน้าเด้อ
ว้ายแม่ตวิษาเกิดมาบ่เคยไถนานะคะ บอกเลย
สิ พาไปเบิ่งเอ่อวิถีชีวิตของหมู่อีกคนหนึ่ง
ค่ะ
ที่เขายังใช้ใช้แบบการทำมาหากินแบบเดิมๆของเราอ่ะ
นี่
ย้อนย้อนหลังจากเดี๋ยวนี้คนเขาเปลี่ยนหมดแล้วนะ
เปลี่ยนหมายถึงว่าการเฮ็ดนาบ่อ๋อ
เปลี่ยนการดำเนินชีวิตแม่นแม่นแม่นเฮ็ดนา เปลี่ยนใหม่ก็แล้วแต่ว่าเรายังยังคงไว้อยู่ก็เลยว่า ถ้า ถ้าไปเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใดสิได้เรียนรู้ไว้
แอนฮอด ได้ค่ะพ่อ พ่อสวัสดีค่ะ ป๊าดไปเลย อองลองอองลองพุ่นอ่ะ นี่เขาทำกันอย่างนี้ อุ้ยหนูลงไปได้เลยบอกพ่อ
ได้เลยไหม
เออ ไว้เขาสียาง <laughs> เขายางนะมันไปได้แล้ว
ย่างเลยเดี๋ยวสิไปล่องไปเปลี่ยนเล่าล่องมึง
พ่อ พ่อ ก่อนเบิ่งเอาหนูเด้อบ่เทื่อควายไล่หนูนี่ผมย้านอยู่เด้ <laughs> นี่
ได้แบบ แบบเก่าอยู่ตัวนี้
ค่ะ
โอ้เฮ็ดนาใส่ใส่แบบนี้ตลอดเลยเบิดทงเลยไหมแม่นบ่
แบบ แม่นบ่ค่ะ
อืม
ก็แสดงว่าบ่ได้จ่ายอิหยังเลยบ่ได้เสีย
บ่ได้เสียค่ารถจัก
โอ้บ่ได้บ่ได้เสียค่าใช้จ่ายในการ
อิหยัง
ในการจ้างรถไถบ่ว่าจะเป็นรถไถเดินตาม
ค่ะ
สองตัว
บ่ว่าจะเป็นรถไถซ่อมก็ดีคือ
ค่ะ
เราเราสิใช้แบบนี้เฮ็ดนา
ก็แสดง
นาประมาณประมาณจักไร่ประมาณห้าสิบกว่าไร่
ป๊าดนี่
นี่คือวิถีชีวิตในการเฮ็ดนา
ค่ะ
แบบสมัยเก่ามื้อนี้บ่ได้เป็นแต่ผู้ใหญ่บ้านเด้
นี่ เอาพ่อเคยเฮ็ดอยู่ก่อนมันตะกี้
ไถนาไถนายังได้เลยนะ
ทำไมตะกี้พ่อก็เฮ็ดจั่งซี้บ่
โอ้ยแต่ก่อนพ่อก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะ
เขียนเป็นเย้
ก่อนนี่พ่อเคยเฮ็ดอยู่
เฮ้ยถ้าหนูเสียงดังนี่ควายมันสิตื่นบ่นี่
ตื่นโอ้ยบ่
ไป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 เอาเดี๋ยว
นั่นแหละได้แล้วไป
ไปค่ะ
ไม่ อุ้ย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 
อย่าลุกให้รอเราเลย
เอาละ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 ดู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 หยุดหยุดหยุด
บ่เป็นนะผู้ใหญ่บ้านก็ได้มาเป็นผู้ใหญ่บ้าน
มันต้องเป็นทุกอย่างเนี่ย
ไป ไปจับเอา
การเป็นเอาท่าก็มันขี่แตกไหม
อันนี้ถือว่า
เบี้ยว
และนี่คือปุ๋ยชั้นดีนะคะ
ใช่ใช่
เมื่อกี้ก็คือ
ผัก
น่ะ
ผักชี
โอเค
ผักชี และสิ่งที่ท่านผู้ชมไม่เห็นในตอนนี้ก็คือน้ำเขาเรียกว่าเป็นปุ๋ยชั้นยอดของการปลูกข้าวครับเราโอ้โหเอา
ผมผมผม
เอามันบ่ลงบัดนี้พ่อ
หญ้าหญ้ามันติดอันนี้คือหญ้ามันติดติดฟาง
มันต้องเอียงข้างบ่
เฮ็ดจังใดเฮ็ดจังใดนี่มันก็ไม่ได้ยาก
โอ้ยเฮ็ดตัวนี้ไหม
แม่น
พ่อสิเป็นลูกไผ่แม่ได้ไปพ่อสิเป็นลูกไผ่แม่ได้แล้วไปสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณติติคะและตอนนี้เราอยู่กันที่
ไปหาเจ้าของ
นาฮุด ของคุณพ่อท่านหนึ่งในหมู่บ้านของหินนะคะแล้วเรากำลังมาดูวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมกับป๋าคำตันนะคะที่
ไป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 
ไถนาแบบใช้วิถีโบราณนะคะแล้วเมื่อกี้เราได้ลองทดสอบไปแล้วนะคะว่าการไถนาแบบนี้มันยากง่ายแค่ไหนนะคะเราพิสูจน์แล้วถ้าให้เลือกทำอีกเราจะไม่ทำนะ <laughs> คืออยู่บ่พ่อหนูเฮ็ดคืออยู่บ่ว่าหั่น
คืออยู่เป็นตาแล้วอยู่
บ่แม่นเด้ว่าหั่นที่พ่อว่าพ่อว่าหนูเฮ็ดบ่คือเด้ค่ะพ่อเอ่อ
จั่งว่า
เป็นหยังอั่นคือยังแบบว่าใช้ควายไถอยู่ยังอนุรักษ์วัฒนธรรมวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมไว้จั่งซี้แหมค่ะ
ไถ ไถไว้ ห่าอยากไถโพนไถตะกร้าตะหยังไปซั้นแหล้ว
อืม
มันรถไปมันก็คาป่าข้าวป่าหยังได้จูงควายลงไปสำบาย
อ๋อ มันหันสิเปลืองแรงเราซื่อๆแม่นบ่ เพราะผู้อื่นบ่เห็นว่าพ่อนี่เป็นผู้เดียวในหมู่บ้านที่ใช้ควายไถนาบ่ค่ะ
แม่น
ก็คิดว่าสิเฮ็ดจั่งซี้ต่อไปอีกเรื่อยเรื่อย
ก็สิเฮ็ด พอเฮ็ดได้ก็เฮ็ดไปล่ะวะ นอนก็ได้เจ็ดสิบสามแล้วเนาะ
ค่ะ
อย่างเฮ็ดได้ก็บ่เกินสองปีสามปีดอก
โอ้ ถือว่าแข็งแข็งแรงเติบเดะเนี่ยพ่อ
เดี๋ยว
โอ้ เจ็ดสิบกว่า
คันพอแปดสิบแล้วก็ถอยแล้วล่ะ
โอ้ย ก็เซาเฮ็ดติ
ปวดขาปวดหยัง
แต่ว่าถือว่าแข็งแรงเติบเดะนี่ เจ็ดสิบกว่ายังใช้แรง
แม่น
อั่น ลงนาลงหยังเอง
แม่น
อ่ะ และตอนนี้ดูสิเขาจึงเปลี่ยนบ่แม่น
ไถนาแล้วเดี๋ยวนี้ไปกินข้าวเมื่อยแรง
ไถแล้วแหละ แม่น หากินข้าว
หากินข้าว
เขาเอิ้นว่าข้าวอิหยัง
กินข้าวป่า
เกินเขา กินข้าวป่า เออ ก็คำตันสิพาไป วันนี้เอ้ย ยังไม่บอกดีกว่าว่าจะไปทำอะไรกิน เดี๋ยวต้องลุ้นกันว่าเมนูที่สิทำมื้อนี้คืออิหยังนะคะ เดี๋ยว อันนี้ยังเป็นทาง
อันนี้เป็นทางเป็นทางเขียนทางสมัยเก่าเขาไป
หนูบ่ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้แบบโดนแฮงนี่ไงผู้หญิงบอกแม่
มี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 ควายควายขายควายขายบ่วะ
สวัสดีค่ะ มีควายขายบ่ค่ะมื้อนี้หนูว่าสิมาหาซื้อควาย
บ่จ้า
บ่ขายบ่
บ่
ว้ายเสียดายแท้
มันบ่ได้ราคา
บ่โอ้บ่ทันได้ได้ราคาแม่มีควายจักโตค่ะนี่
มีห้าโต
ปาดคันว่าควายยังสี่โตยังสามโตก็บ่ต้องสงสัยผู้ใดดอก <laughs> หนูนี่ล่ะ <laughs> กับป๋าจูงเมื่อ
เออ
ขอบคุณหลายๆค่ะแม่จองงาไว้
โอ้ยจองแล้วเนาะ
อึ๊บ
เอาจองงานแล้วเนาะ
ฮึบเราต้องจองเป็นบ้านเจ้าของมึงมึงห้ามแบบว่ามาคันสิไปหาหมู่ก็ต้องแบบว่ามางานนี่งานนี่งานนี่จังซี่มีมดแดงมดแดงมดแดงแซ่บๆนำกันจ้าพี่น้องประกอบแซ่บๆนำกันจ้ากับน้องแมวค่ะมื้อนี้
แม่น
บักกอกตำใส่บักฮุง
อืมไก่ทอดอืม
โอ้
ให้มาก่อนนะหนูบอกเขาเลยนะ
อืม
อืมได้นะเอาอันนึงบอกไอ้
โอ้วาสนาไผเนาะ
เอาใจหลอดสิ
เป็นตาเอาไปเป็นลูกไผ่
เอ็กมันทำอะไรอย่างนี้ไม่ได้ แม่ไม่เคยให้ทำป๊าป๊ามาม่าไม่เคยให้หนูทำเลย
โอ้ไก่อบเฟียงก็อีแสบเนาะมื้อนี้
นี่ไปออกทางไหนเนาะ
เอ้าหมื่นอีหลีเด้น่ะหมื่นอีหลีเด้น่ะ
ไป
นี่ไงพี่ก็แบบว่าทุน มันจะเดี่ยงอ่ะ รู้จักไหมว่ามันจะเดี่ยง
แล้วฉันฉันจะฉันจะอยู่ไปแล้วฉันจะปล่อยเธอแห้งๆลง ไม่ไม่ปล่อย ไม่เห็นจริงๆไม่เห็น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 โทษโทษเจ็บมาเจ็บมา เจ็บมา
กลัวมีมีมีแผนในใจ
ลงลง ว้าวว้าวลง ว้าวว้าวฉันไม่เห็นฉันไม่เห็นว่ากันนะ
โอ้เจ็บเลย คายอ่ะ
อุ๊ยอะไรมันขาดเฮ้ยเธอหลังเธอมันแดงจึ่งขึงเลยอะ ตอนนี้พ่อคำตันกำลังทำการอูดไฟนะคะ
เดี๋ยว
ถ้าไฟโฮมแล้วเราค่อยวางฐานนะคะนี่คือการ ดังไฟ นี่คือ ไก่พิเศษนะคะ พิเศษยังไงเพราะว่านี่คือไก่บ้าน ตรงไหน อีหยัง
ใจว่า
อะไร อันนี้คือไก่ นี่
เอาจับจับก็มีตอนจับยังคนละตอนก็ได้
บ่ติด โอ้ติดอยู่
มันจะติดมาโอ้โหไหน เอาไหมเอาไหม
คืออยู่พ่อคืออยู่ เริ่มแล้ว
อันนี้ ว่ามันไม่ยังนี่ถูกถูก
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
วิธีการ
มันจะมีอะไรง่ายเท่าดังไฟอีกแล้ว
ขนาดง่ายยังยังบ่ได้เนาะ
เอา ช็อตฟิลเวอร์ นี่นี่มาละมาละมาละ
ขนาดขนาดว่าง่ายง่ายยังบ่ยังบ่ได้อยู่
มาละมาละ ได้ลูกเขยแท้แม่เอ้ยปีนี้ละ โบท็อกละลาย
มันบ่ตาบอดกับหูหนวก มันบ่ได้ง่ายคือจัง ซื้อเขากินเด้
นั่นแล้ว นี่แหละคือเสน่ห์
ต้องต้องซัวจะได้กิน
ไฟติดแล้ว แล้วตอนนี้ป๋ากำลัง ให้อย่างนี้น้องจ้า นี
อันนี้ไก่
่
ไก่ย่าง
ไก่ไม่ธรรมดาเพราะว่าคือไก่ บ้าน
ไก่บ้าน
<laughs> อีหยังนี่นะคะการปรุงก็คือใส่แค่รสดีเท่านั้นมันบ่พอ
ใช่ใช่ใช่แค่แค่รสดีอย่างเดียวก็พอแล้ว
ใส่ นั่น เอาพอเอาใส่เลยบ่เดี๋ยวนี้มันติดคักหรอมันติดอะไรไปนี่
ยังยังยัง
เอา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 
มึง
แบบใด
มึงก็ได้กินก้อนกูอ่ะ ขนาดกูยังได้กินอยู่ มึงก็กล้ากินก้อนกูอ่ะ
กูด ดังไฟว่าได้ติดอยู่ไปนี่
กูไม่ยอมมึงหรอก
แล้วกินตับผม
กูไม่
นี่ละตัวนี่ละมือเนี่ยได้กินแท้ถือกินแท้เออนั่น
คาถา โอเค
เลิศ จับดีๆ
นี่ละ วาสนาตัวนี้ละ
ไปไปดิ
ไปไปดิ หลังจากที่ไปจับไก่มาเมื่อหันนะคะกะเรียบร้อยกับการลกขน นี่อะเอาเอาเอางงอะดิเอาเป็นอย่าง เป็นรูปเป็นเป็นเนื้อที่ตึงๆหลายๆก้อนเนาะ โอ้ โอเคแล้วเราดูทาตับให้ก็ได้
ไก่บ้านนี่คือได้เฮ็ดเล็บเจลใช่ปะ ก็เอามือถูๆนี่ไก่
เครื่องมันใหม่ไปปะ
ได้อยู่นี่
รูปไหมรูปไล่อุ้ย ตอนนี้เราจะมานวดนวดน้ำมัน
นะคะจริงๆเราทำการนวดมาแล้วแบบเราเรียนมา
เสียวๆ
เอาเข้าไปยัดเข้าไปอ่ะ
ล้างหน้าไก่แน่
ให้มันได้ทุกหม่องทุกส่วน
บ่แซ่บแล้ว บ่แซ่บแล้ว
กีตาแลมันน้ำ
ทำรายการไอ้ทำกับข้าวบนหน้าผา
ตกฟ้าไปดีได้ป่ะเห็นตัว
ไปเขาทะลุ
ได้ข่าวบอก
ตัวนี้จะทำการอบใส่ปี๊บนะคะก่อไฟไว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับเราเรามาถึงขั้นตอนการที่จะอบไก่แล้วจ้า นี่ เอาน้ำใส่ในขวดก่อนนะคะให้เต็มมันต้องเต็มป่ะ <laughs> ก็จริงมันต้องเต็มป่ะคะ
เต็มเต็มต้อง
ต้องเต็มนะ
อืม
ก็ทำอย่างนี้ นี่ปึ๊บเดี๋ยว ยัดเข้าไปครับ
จะเอามันๆเลย
อันนี้เพื่อ
เพื่อ
นี่
เดี๋ยวเวลาไก่มัน ร้อนน้ำของไก่มันจะไหลลงข้างล่างครับแล้วเราก็จะได้เอาไปทำเป็นน้ำซุปน้ำจิ้มต่อไป
แล้วตีน แล้วตีนไก่ที่มันซวกอยู่อย่างนี้เราควรที่จะทำยังไงมันกับมันคะ
ก็ อ่าหาที่หลบ
เราให้มันโดนดินไปเลยไหมเล็บเจลน้องจะเสียหายนะเนี่ย
จริงๆต้องหลบเอาใส่ไปเลยลูก
เชิร์ฟ นี
เออ่ อ่ากดรูให้มิดๆทีนี้เออ
นี่อึ๊บอึ๊บ
เข้าไหม ได้อยู่เนาะ
ได้ค่ะ
อ่ะทีนี้เราเอาดินกบครับ
แล้วไอ้ ลง
เอาเอามือหลดเออ กบไม่ให้มันเป็นรู
ได้ค่ะ นี่
เขย่าให้มันแบบแตกเออ อย่าให้มันแบบ จุ่มกันว่ามันสิบ่ใหม่มันสิกอง
สรุปใหม่ใหม่ทุ่ง และตอนนี้ น้องแมวตวิษา สิพาพี่บีทุกคนทำการชาปนกิจ
ไก่
ไก่ตัวนี้
กลับมาด้วย
ก็ใส่เสื้อดำมาด้วยล่ะ
ต้องมีเสียง ต้องมีต้องมีเสียงอันนี้ป่ะเนี่ยเสียงพลุไหม ตุ้ม นี่ นี่ก็นี่ไง
โอเคปะเมลจุดรอบสี่ด้านเลยตอนที่ได้ไหมพ่อกันให้รถ
สีด้าน
หรือไม่ก็ดูว่าไฟมันลามทั่วหมดหรือยัง แต่อย่าให้มันลามถึงกระท่อมพอกับพ่อเลย
<laughs>
ตบเลยพอ
พอแล้วลูก
ไฟเท่านั้นแหละ
ว้าว นั่นนะ <laughs> อันนี้ใส่เบ็ด
ไหนใช่
ซื่อๆเนี่ย และนี่ถึงเวลาแล้วค่ะ กับการที่ สิมาดูว่าไก่ที่เชฟระดับมิชลินสตาร์นะคะทำไว้มันจะ กินได้ไหม
โคตรจริงจัง
จริง
ครับ
จริงจังกันไปปะ
แมนบอบอเข้า
ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นยังไงดูหน้าตาก่อน
เดี๋ยวหน้าตาก่อนครับเดี๋ยวเอาฟางออกก่อนนะครับ
ว่า อ่าฟางออกก่อน
ไอ้
ครับออกมามาเบิ่งบัดนี้ว่า
รุ่นได้ดิ
บ่ได้เฮ็ดโดนแล้วก็หลงครับหน้าหนาวปีที่แล้วก็บ่ทอดบ่ได้เฮ็ด
อืม
โอ้เป็นปีนะ
ครับ
เอาฝันนี้คือว่าว่าจังสีเนาะบัดนี้
เดี๋ยวมั่นใจแล้วมั่นใจ
ออกมา
อืม
ออกมาแบบไหนเนาะไก่
<laughs>
อืมตอนแรกคือมั่นใจอยู่ล่ะ
มีสองอย่างครับพ่อ ครึ่งชั่วโมงได้
ครึ่งชั่วโมงประมาณ
มันหลุ่นกว่าไฮโลด้วยนี่เนาะ
อืมบัดนี้เอาเอา
ทัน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 
ทำทำแทมแทม
เอาเลยนะ
เอาเลยครับพ่อ
แทม ทำทำ
แต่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 
<laughs>
หน้าตานี่มันเป็นยังไง
โอ้น้ำล้น
ว้าวพี่ตา
อ้าวไก่
นี่โอ้โห มันหอมมากนะจริง อันนี้ก็คือหลอกหมองมัน ดำๆนี่ออกก็คือแสบเลย
ได้ได้
ได้กินแล้วหูถึงความอร่อย น้ำลาย ไปแล้วไม่ไหวละผมหิวข้าวแล้วไปครับผม
ได้แล้วละ
ไปจัดจาน
มา
มีปลาผ้ายัง
จัดจานในย่านนี้
โอ้
พูดมาซิดน้ำใส่กัน
เรียบร้อยนะคะ นี่แหละ เวลาที่รอคอยมาถึง
มาแล้ว
ทั้งวันนะคะแล้วแล้วหอดย่ามกินเขาหลังจากที่ ไปถาเอ้ยไปไถหน้ามา
ไปไถนา
เบิดมืออยู่บ่ <laughs> นะคะแล้วก็มาเฮ็ดไก่อบฟาง มากินข้าวนะ
แต่แต่
เป็นตาเป็นตาเอา
สูตรบ่ใส่ผงค่ะ
สูตรน้อง
ใส่ปลาแดกอย่างเดียว
สูตรน้องจอยค่ะ
เข้ม
หืม
เข้มอยู่
<laughs> ปลาแบบเอาคือจำแห้งแต่ละวะค่ะแซ่บโยรู้ซิมแล้ว กินตับ นี่ อือหือ
นากะสิโซะจักหน่อยอยู่ดอก
อืม
เบิดมื้อเนาะ
อืออย่างเดียว
อีกคนหนึ่งไปใส่อ่ะ
โบบ
ยาวๆวะ
แบบว่าเอาเอายาวๆแบบว่าบังไฟขึ้นเนาะ
สุดๆเลย
อืม มาแล้ว
ยังนัวเลย อือหือขี้ดินแต้มไป
อืมเป็น
บ่ได้เป็นพ่อปรุง
ใช่
อ๋อ
เพราะว่าเราอบขนาดนี้มันเราปิดสมิธเลย
โอ
แต่มันจะกลิ่น
้
ต้องเป็นปี๊บ
ค่ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็ประมาณนี้นะคะ กับการ ไปลงทงลงทา แบบวิถีตามแบบวิถีชีวิตของบ้านเฮานะคะ เบิดมื้อกับ พ่อคำตันนะคะมื้อนี้ขาดบ่ได้เลยพาหนูไปเปิดประสบการณ์ใหม่ๆแฮงว่าสิเป็นการแบบว่าไปไถนา
ไถฮอดนา
ไถนาพาลูกสาวไปไถนาบ่เคยค่ะครั้งแรกในชีวิตอีหลีเคยได้ยินแต่ว่าอั่น
ไถ
สมัยตะกี้เพิ่นเฮ็ดนาใช้ควายไถนาจั่งซี้แต่ว่า
แม่นแม่นแม่น
พอหนูเกิดมาหนูก็เห็นรถไถแล้ว จั่งซี้แหมค่ะก็แบบเออถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ๆ
เห็นเห็นครั้งแรกเลยแม่นบ่ที่ที่ที่ได้ไถนาบ่มัน บ่มันเห็นซื่อๆไถพร้อมได้ลองเบิ่งแล้ว
ได้ลองเบิ่งแล้วยากลำบากอีหลี
เมื่อยเกือบตาย <laughs>
เชื่อแล้วล่ะว่าอั่นสมัยปู่สมัยย่าสมัยพ่อสมัยแม่นี่เพิ่นเฮ็ดงานยากลำบากอีหลีค่ะ
ลำบาก ลำบากแรง แตกต่างกับสมัยใหม่ยุคช่วงนี้เนาะ
แม่นค่ะสมัยนี้ถึแต่ว่าถึงแม้ว่า สมัยนี้มันสิสำบายแต่มันก็ต้นทุนมันสูงเนาะพ่อเฮ็ดนาแต่ละเทื่อ
เออแม่นต้นต้นทุนมันหลาย
นอกจากสิได้ไปเอ่อลองไถนาแล้วยังแบบว่าได้มาเรียนรู้วิถีชีวิตของพ่อการเป็นผู้ใหญ่บ้านอีกนี่ว่าผู้ใหญ่บ้านมื้อหนึ่งเฮ็ดอิหยังแหน่ซึ่งเฮ็ดหลายอย่างแรงพี่น้องฮอดเดี๋ยวเนี้ย
แต่ปานนี้ยังทันได้เซาอยู่
ยังบ่ทันได้เซา แม่นก็ยังมาให้อาหารปลาต่อและ
ยังต้องยังต้องเหลือไปเอาหญ้าให้งัวอีก
เอาหญ้าให้งัวอีกให้อาหาร
<laughs> แม่นสุดท้าย
อืม
สุดท้ายอีหลีคือเอางัวควายเข้าในในคอกไว้แล้ว จั่งค่อยจบ บ่บ่จบเท่านั้นมื้อแลงต้องไปประกาศประชาสัมพันธ์เรื่อง
ป๊าด บ่จบ
เรื่องกองทุนโน่นนั่นนี่อีกพร้อม
โอ้นี่ล่ะค่ะ
คิดว่า มันมัน มองจาก จากที่มองนี่ก็คือบ่บ่ได้บ่ได้ยากบ่บางคนว่า ผู้ใหญ่บ้านอสมนี่คือจั่งบ่มีเวียกบ่มีงาน
อืม
จริงๆแล้ว ถ้าบ่ได้รู้ถ้าบ่ได้สัมผัส ก็สิบ่รู้นะแต่จริงๆแล้วมีงานทุกมื้อทุกเวลาแทบจะบ่มีเวลาได้
แม่น
พักผ่อน จักเท่าใดเลยล่ะ
นี่
จริงๆ
เมลก็มาการันตีให้แล้วนะคะให้พี่น้องเห็นว่าเออเบิดมื้อพ่อคำตันก็แบบว่ามีเวียกเบิดมื้ออีหลี ค่ะนี่ล่ะค่ะพี่น้อง สำหรับผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้นะคะแล้ว คิดฮอดบ้านคิดฮอดช่องคิดฮอดความสุขแบบเรียบง่ายจั่งซี้น่ะ แล้วไปเฮ็ดงานต่างจังหวัดบ่ได้กลับบ้านจักเทื่อหรือว่าผู้ใดไปเฮ็ดงานอยู่กทมจั่งซี้บ่ได้เมือบ้านเราจักเทื่อนะคะก็ คันมีเวลาว่างก็อยากให้กลับมา หาหายามผู้เฒ่าผู้แก่อยู่บ้านนะคะเพราะว่าเพิ่นก็ท่าเพิ่นบ่ได้ต้องการอิหยังเลยนอกจากแบบ ถ้าลูกหลานคืนมาบ้านอิหยังจั่งซี้แหมค่ะ แค่นี้มันก็เป็นความสุขแบบง่ายๆแล้วนะคะสำหรับผู้ใดที่มีเวลาก็อยากให้กลับมาหาความสุขง่ายๆแบบบ้านเราเนี่ยล่ะค่ะสำหรับมื้อนี้ อี พี นี้เป็น อี พี แรกด้วย เข้ามาชมแล้วก็เมลฝากไว้นำเด้อค่ะกับ อี พี นี้เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้เมลด้วยนะคะ แล้ว อี พี ต่อไปสิพาพี่น้องไปเฮ็ดอีหยังอีก ฝากติดตามนำเด้อค่ะ เพราะว่ามันสิบึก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 บึนแค่ไหน ครั้งแรกประสบการณ์แรกเปิดประสบการณ์กับอะไรก็ฝากด้วยนะคะสำหรับมื้อนี้ บ๊ายบาย